สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะไปเดินชมทุเรียนนะครับ ของนายาอะไรครับต้นเดิมเจ้าเดิมนะครับผมหรือนายาเรียกว่าน้องแรดนั่นเอง เป็นหมอนทองมาก่อนชาวบ้านเลยนะฮะทุกๆปีนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันว่าดอกจะมาประมาณไหนไปชมครับ อาดัดไปทำอะไรมาครับ อีกนะครับอาดัดนะครับ เป็นพ่อนายาอีกที นี่เขามาตั้งแต่เช้าเลยดูดิ เดินมาดูสวนนะ ตั้งแต่เช้าเลยครับเดี๋ยวครับท่านผู้ชม ผมก็กำลังจะมาทำคลิปก็ดีนั่นเนี่ยต้นเดิมนี่นะ
เออตอนเนี้ย
สอยเอาแขนงออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้
เอาแหนงออกจะมันจะได้ออก
ให้มีตาเพิ่มใช่ไหมเพราะไอ้ตาแขนงกับตาดอกมันตาเดียวกัน
เออ เอาแหนงออกปั๊บมันก็จะออก
มันจะเป็นดอก
อืม ออกดอกมาเอง
นี่ครับอาดัดนะครับท่านผู้ชมหลายๆคลิปที่ผมทำไปนะครับได้รับความนิยม อันนี้ก็มาสอยแต่เช้าเลยเห็นไหมพระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้น <laughs> เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนครับอาดัด
เออเนี่ย
ครับนี่ครับ
ส่งดอกดูเลย
อาดัดนะครับเป็นอานะครับผมแล้วก็เป็นพ่อของนายาเจ้าของสวนนี้ด้วยท่านผู้ชมมาดูครับ เขาจะมาก่อนทุกปีนะครับต้นเนี้ยผมจำได้ผมเคย มาไอ้นี้กับนายาเขาประจำนะครับมาทำแขนงทำอะไรแล้วก็ทำดอกด้วย ไหนเอ่ยนี่ไง มาแล้ว อันนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ ชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ เราไปดูที่มะเขือพวงก็มีนะ คือเข้ามาแล้วอันนี้มันต้อง บอกก่อนนะครับท่านผู้ชม เดือนนี้นะครับเป็นเดือนกันยายนเท่านั้นนะครับผู้ชม กันยายน2566นะครับซึ่งมันไม่ใช่ช่วงเวลาของ การที่ดอกทุเรียนเขาจะปลิออกมานะครับจริงๆแล้วของเขาอย่างไวก็คือจะมีนะครับไอ้ปลายตุลาถึงพฤศจิกาขึ้นไปนะครับจะเป็นห่วงเวลาที่จะเป็นดอกของทุเรียนนะท่านผู้ชม นี่ครับเห็นไหมครับมะเขือพวง นะครับ ดูครับหมอนต้นนี้ มาอีกแล้วนู่น ภาษาชาวสวนเขาเรียกตะปุตะปิอะไรก็มาแล้วนะครับ นี่ ดูครับสวยงาม เห็นไหม นี่ครับ บริเวณสวนนี้นะครับสวนประสิ่งชอบนะครับเหมือนเดิมของ แต่โซนนี้เป็นโซนของน้ากัญญานะครับ ก็มาอัปเดตในยามเช้านะครับท่านผู้ชมแสงแดดก็สาดส่องตอนนี้ก็ชาวสวนก็ หลายๆสวนเขาก็เริ่มทยอยทำงานกันนะครับทำสวนกันบางเจ้าก็ทำแขนงนะครับบางเจ้าก็ฉีดยานะครับบางเจ้าก็ตัดหญ้านะครับแล้วแต่ห่วงของแต่ละสวนนะครับผมก็แน่นอนสักพักเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าสวนนะครับไป ดูแลเรื่องหญ้านะครับ ตอนนี้รกมากที่สวนนะครับ แปลงนู้นนะครับ ไกลกว่านี้หน่อย ก็ไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชม ผมก็พามาอัปเดตนะครับ ในบรรยากาศในช่วงยามเช้าของชาวสวนนะครับ ที่ทำทุเรียนกันนะครับ ก็นานๆได้ขึ้นมาทีได้ เข้ามาทีนะครับ ในสวนก็ไม่ได้กลับมาบ่อย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สวยๆเลยครับ โอ้ ข้างหลัง ชุดนี้ยังนะครับ ยัง เนี่ยเขาจะมาก่อนใครพวกแหละ ทุกปีนะ